มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อชายคนหนึ่งเขาเนี่ยพบว่าตัวเองได้ไปติดอยู่ในโลกของวิดีโอเกม และเขาเนี่ยก็ไม่สามารถหนีออกไปได้ นอกจากต้องชนะเกมที่เขาเข้าไปติดอยู่เท่านั้น และเรื่องราวของเขามันเนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว TOON MINDS ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกเช่นเคย และก่อนจะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก 55 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเหล่าทีมงาน และถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟัง กับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Wreck-It Ralph กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเริ่มต้นขึ้นที่เกมฟิลิปนักซ่อม เกมตู้ที่มีอายุยาวนานถึง 30 ปี และในเกมเนี่ยก็มีตัวร้ายที่ชื่อว่าลาฟ และเขาเนี่ยก็เป็นคนขี้โมโหร้าย และก็เป็นจอมถล่มตึกที่พังข้าวของเป็นอาชีพ โดยตัวของราฟนั้น เขานี่ก็ค่อนข้างเบื่อหน่ายกับงานที่ทำและก็วิถีชีวิตของตัวเอง โดยเขานี่ก็อาศัยอยู่คนเดียวอย่างไม่มีสังคมในบ้านที่ทำมาจากกองขยะ และทุกๆวัน เขานี่ก็เฝ้ามองฟิลิปพระเอกของเกมที่เป็นที่รักของชาวเมือง ที่มีผู้คนรักใคร่ และมันเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกไม่อยากจะเป็นผู้ร้ายอีกต่อไป โดยผู้ร้ายจากเกมอื่นๆเนี่ยก็ได้แต่บอกกับลาฟว่า เราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรอก ก่อนที่กิจกรรมบำบัดของเหล่าผู้ร้ายในครั้งนี้เนี่ยจะจบลง และทุกคนเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันกลับไปยังตู้เกมของตัวเอง ด้วยการเดินทางผ่านสายไฟ โดยมีปลั๊กไฟเป็นสถานีกลาง ซึ่งการเดินทางออกนอกเกมนั้น ก็มีกฎคือห้ามทุกคนตายนอกเกมของตัวเอง พอหากว่าตายลงแล้ว พวกเขาเนี่ยจะไม่ถูกสร้างขึ้นใหม่อีก และพอแยกย้ายกันกลับมา ลาฟเนี่ยก็ได้กลับมายังตู้เกมของตัวเอง และตอนนี้ทุกคนเนี่ยก็กำลังจัดปาร์ตี้ฉลองครบรอบ 30 ปีกันอยู่ โดยเขาเนี่ยก็รู้สึกโกรธที่ทุกคนได้ฉลองโดยไม่เชิญเขา ทำให้เขาเนี่ยจึงโผล่เข้าไปที่หน้างาน และด้วยความอยากลองชิมเค้กสักชิ้น เขาเนี่ยจึงเข้าไปในงานท่ามกลางความไม่พอใจของทุกคน โดยเมื่อเค้กออกมา ลาฟเนี่ยก็พบว่ารูปของเขานั้นเป็นคนเดียวที่อยู่ล่างตึก และเขาเนี่ยก็อยากขึ้นไปอยู่ด้านบนเหมือนกับคนอื่นๆ และก็ได้รับเหรียญทองอย่างฟิลิปบ้าง ทำให้การโต้เถียงระหว่างลาฟและชาวเมืองคนหนึ่งจึงเริ่มขึ้น โดยลาฟเนี่ยก็โมโหมากก่อนจะทำลายเค้ก และเขาเนี่ยก็ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าสักวันเขาเนี่ยจะต้องได้เหรียญทองมาบ้าง และหลังจากที่ออกจากงานเลี้ยงมา ลาฟเนี่ยก็ได้ไปปรับทุกข์กับบาร์เทนเดอร์ และนั่นก็ทำให้เขาได้รับคำแนะนำให้ไปหาเหรียญในกล่องของหาย โดยระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังหาอยู่นั้น เขาเนี่ยก็ได้พบกับตำรวจอวกาศ ที่กำลังลำพึงลำพันถึงการปีนตึกไปสู้กับแมลงเพื่อแลกกับเหรียญ โดยพอลาฟได้ยินคำว่าเหรียญเนี่ยก็เกิดสนใจ เขาเนี่ยก็เลยอาศัยจังหวะที่ตำรวจอวกาศตกใจแมลงสาบจนล้มลงไป ได้เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะเอาชุดของตำรวจอวกาศมาสวม เพื่อแอบเข้าไปในเกมของตำรวจผู้นั้น ซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็คือเกม Hero Duty และหลังจากลักลอบเข้ามาในเกมแล้ว ลาฟเนี่ยก็ได้ออกปฏิบัติการร่วมกับคนอื่นๆ และแมลงมากมายเนี่ยก็ออกมาให้ต่อสู้ แต่เขาเนี่ยก็กลัวจนสร้างความปั่นป่วนให้เกม รวมไปถึงสร้างผลกระทบให้กับผู้เล่นจนผู้เล่นแพ้ โดยหลังจากจบเกม เขาเนี่ยก็ได้ถูกจ่าสาวหัวหน้าเกมเข้ามาต่อว่า ว่าเขาเนี่ยไม่ควรเข้าไปยุ่งกับผู้เล่น เพราะเขาเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่พาผู้เล่นขึ้นไปบนยอดตึก เพื่อให้ผู้เล่นได้เหรียญไป พอได้ยินแบบนั้น ลาฟเนี่ยก็หูผึ่งทันที และตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเหรียญทองที่เขาต้องการเนี่ยมันอยู่ที่ไหน และในเวลาเดียวกันนั่นเอง เด็กหญิงที่ลาฟเนี่ยทำเธอเป็นผู้แพ้ในเกมก่อน เธอเนี่ยก็ได้เดินวนหาเกมเล่นใหม่ จนได้มาพบกับเกมฟิลิปนักซ่อม หากแต่เมื่อเธอหยอดเหรียญลงไปแล้วกลับไม่มีผู้ร้ายอย่างลาฟออกมาทุบตึก โดยชาวเมืองในเกมรวมถึงฟิลิป เขาเนี่ยก็พยายามทำทุกอย่างตามโปรแกรม โดยเด็กสาวที่เห็นว่าเกมแปลกๆ จึงเรียนคุณลุงเจ้าของร้านมาเพื่อบอกว่าเกมตู้นี้น่าจะเสียแล้ว โดยคุณลุงเจ้าของร้านเนี่ยก็เลยคืนเงินให้เด็กหญิง พร้อมบอกว่าเขาเนี่ยจะตามช่างมาซ่อมในวันรุ่งขึ้น และถ้าหากซ่อมไม่ได้ เขานี่ก็คงจะต้องให้ตู้เกมนี้พักไป โดยป้ายประกาศเกมเสียเนี่ยก็ถูกนำมาติดหน้าตู้ทำเอาชาวเมืองเนี่ยแตกตื่นเพราะกลัวว่าพวกเขาจะถูกถอดปลั๊ก และไม่นานนัก คิวเบิร์กเนี่ยก็ได้เข้ามายังเมืองแห่งนี้ เพื่อแจ้งข่าวของลาฟให้ทุกคนได้ทราบ และในขณะเดียวกัน ทางด้านของลาฟเอง เขาเนี่ยก็กำลังปีนตึกเพื่อไปยังที่เก็บเหรียญทองที่เขาใฝ่ฝัน และเขาเนี่ยก็ได้ทุบกำแพงของตึก ก่อนจะเดินผ่านไข่ใบน้อยมากมายที่พื้น เพื่อขึ้นไปเอาเหรียญทองมาครอบครอง แต่ทว่าหลังจากที่เขารับเหรียญมาแล้ว และเขาเนี่ยก็กำลังปลื้มปิติอยู่ เขาเนี่ยก็เผลอเหยียบไข่จนมีไซบักโผล่มากระโดดใส่หน้าของเขา ทำให้ลาฟเนี่ยก็เลยดิ้นทุรนทุราย จนเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในยานหลบหนีที่พุ่งออกนอกเกม Hero Duty และมันเนี่ยก็พาลาฟเข้ามาอยู่ในเกมแข่งรถโกคาร์ทสีหวานแหววอย่างเกม Sugar Rush โดยลาฟเนี่ยก็ต้องการจะออกจากเกมนี้ แต่เหรียญทองของเขาได้กลับหลุดออกจากคอ แล้วก็ไปห้อยอยู่บนต้นลูกกวาดต้นหนึ่ง ทำให้ลาฟเนี่ยก็เลยรีบร้อนปีนขึ้นไปเอาเหรียญของตนคืนมา และระหว่างที่เขานี่กำลังปีนป่ายนั้น เขาเนี่ยก็ได้เจอกับเด็กหญิงแสนกวนคนหนึ่ง เธอจะถามอะไรเขามากมาย อีกทั้งยังชิงเหรียญทองของเขาไปอีกด้วย โดยในขณะที่ลาฟเนี่ยกำลังวุ่นอยู่กับเรื่องเหรียญของเขา ทางด้านของฟิลิป หลังจากเขาเนี่ยรู้ข่าวจากคิวเบิร์ก เขาเนี่ยก็เดินทางไปหาจ่าสาวของเกม Hero Duty โดยเธอเนี่ยก็บอกกับฟิลิปว่าบนยานหลบหนีที่พาลาฟออกจากเกมมานั้น มีไซบักติดมาด้วย ซึ่งไซบักเนี่ยก็เป็นเหมือนไวรัส สิ่งที่มันทำคือกินฆ่า และแบ่งตัว ถ้าไม่มีไฟส่องหยุดมัน มันเนี่ยจะกินทุกอย่างเกลี้ยง ทำให้ฟิลิปเนี่ยก็เลยขอติดตามเธอไปด้วยเพราะเขาได้รู้สึกว่าเขาได้มีหน้าที่ซ่อมแซมในสิ่งที่ลาฟทำเสียหาย และเมื่อตกลงกันได้ ทั้งสองเนี่ยก็ได้ออกเดินทางเข้าไปในเกม Sugar Rush ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มต้นการแข่งขัน โดยมีคิงแคนดี้เป็นคนเปิดงาน เพื่อหานักแข่ง9คนแรก ที่จะเข้าเส้นชัยไปเป็นอวตารสำหรับเกมในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเกมนี้จะมีค่าธรรมเนียมเป็นเหรียญทอง1เหรียญนั่นเอง และพอแบบนั้นทำให้เด็กหญิงที่แย่งเหรียญจากลาฟมา เธอเนี่ยก็มาลองโยนเหรียญเพื่อเข้าแข่งขันกับคนอื่นๆ และเมื่อเหรียญได้เข้าไปในระบบแล้ว ชื่อวาเนโลปี้ของเธอเนี่ยก็ได้ปรากฏอยู่ในผู้เข้าแข่งขัน และพอคิงแคนดี้ที่เห็นเธอ ก็เลยเรียกยามให้มาจับตัวเธอไป โดยเวเนโลปี้เนี่ยก็ได้หนีจากการจับกุมด้วยร่างกายของเธอที่วอบแวบไปมา และทางด้านของลาฟที่เห็นเด็กหญิง ก็เลยเดินเข้ามาทวงเหรียญของเขาคืน ทำให้หลังจากนั้น ความวุ่นวายที่สุดแสนจะเละเทะเนี่ยจึงเกิดขึ้น เมื่อลาฟในร่างที่เลอะเทอะไปด้วยของหวานเหลวสีเขียว วิ่งไล่จับวาเนโลปี้ที่เธอเนี่ยเข้าไปซ่อนตัวในอัฒจันทร์ของผู้ชม โดยตำรวจของเกมชูการ์รัชจึงได้เข้ามาคุมตัวลาฟไปยังปราสาทคิงแคนดี้ ทำให้ลาฟเนี่ยก็เลยพยายามอธิบายให้คิงแคนดี้ฟัง ว่าเขาเนี่ยเพียงแค่มาทวงเหรียญของเขาคืนเท่านั้น หากแต่ทางด้านของคิงแคนดี้เนี่ยก็ไม่สามารถเอาเหรียญคืนให้เขาได้ เพราะยายวอบแวบเนี่ยได้นำเหรียญมาแลกกับตำแหน่งในการแข่งรถไปเสียแล้ว และมันเนี่ยจะอยู่ในนั้น จนกว่าจะมีใครสักคนชนะเกมนี้ไป ทำให้ทางด้านของลาฟเนี่ยก็เลยยืนยัน ว่าเขาจะไม่ออกไปจากชูการ์รัชหากเขาเนี่ยไม่ได้เหรียญของเขาคืน และทางด้านของคิงแคนดี้ที่ได้ฟัง เขาเนี่ยก็สั่งการให้ทหารพาลาฟกลับเกม แต่ลาฟเนี่ยก็หนีออกมา ก่อนจะไปแอบซุ่มดูเหล่านักแข่ง ที่กำลังลุมไซโควาเนโลปี้ให้เธอเนี่ยยอมถอนตัวออกจากการแข่งขันไปซะ โดยเมื่อวาเนโลปี้เนี่ยไม่ยอมจำนนเหล่านักแข่งเนี่ยจึงทำลายรถของเธอ ที่เธอเนี่ยสร้างมาเองกับมือ พอเห็นแบบนั้นลาฟเนี่ยก็ทนไม่ไหวจึงได้เข้าไปห้าม และทันทีที่ทุกคนเห็นลาฟ พวกเขาเนี่ยก็ขับรถหนีไป ทำให้ตัวของลาฟก็เลยเข้ามาทวงเหรียญคืนจากวาเนโลปี้ เธอเนี่ยจึงบอกให้เขาช่วยหารถโกคาร์ทให้เธอเพื่อให้เธอไปแข่งได้ หากเธอชนะการแข่งขัน เธอเนี่ยก็จะเอาเหรียญมาคืนให้กับเขา และในเวลาเดียวกันนั่นเอง ที่ทางด้านของฟิลิปกับจ่าสาว พวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้เดินทางมาเจอกับยานหลบหนีที่ว่างเปล่าแล้ว ทำให้จ่าสาวเนี่ยก็เลยพยายามตามหาไซบัก แต่เครื่องตรวจจับสัญญาณของเธอเนี่ยก็เหมือนจะมีปัญหาไป ทำให้เธอเนี่ยก็เลยนึกสงสัยถึงเหตุผลที่ลาฟทำแบบนี้ โดยตัวของฟิลิปเอง เขาเนี่ยก็ไม่รู้ถึงสาเหตุนั้นเช่นกัน เขารู้เพียงว่าลาฟเนี่ยมีอาการแปลกไป แต่ก็ไม่เคยคิดว่าลาฟเนี่ยจะทำแบบเดียวกันกับเทอร์โบ เกมยอดฮิตในอดีต ที่โดนเกมโรสบัตเตอร์เข้ามาแย่งความรักทั้งหมดไป ทำให้เทอร์โบเนี่ยก็เลยรู้สึกอิจฉามาก จนยอมทิ้งเกมของตัวเอง แล้วก็เข้าไปยึดเกมใหม่ ทำให้ทั้งสองเกมเนี่ยก็เลยเสียในทันที และระหว่างที่ฟิลิปเนี่ยเล่าเรื่องราวนั้นเขากับจาเนี่ยก็ได้เดินไปเรื่อยๆ แต่แล้วกิ่งก้านขนมหวานที่พวกเขาเหยียบอยู่เนี่ยก็สลายไป จนทำให้พวกเขาเนี่ยตกลงมาในบ่อทรายดูด และฟิลิปเนี่ยก็พยายามจะขึ้นจากบ่อทรายแต่ไม่ว่าพยายามเท่าไหร่เขาเนี่ยก็ไม่สามารถขึ้นมาได้ ทำให้ตัวของฟิลิปเนี่ยก็เลยดิ้นรนเมื่อรู้สึกว่ากำลังจะหมดหนทางจ่าสาวเนี่ยจึงตบหน้าเรียกสติเขา และเพียงเท่านั้นเถาวัลย์เนี่ยก็ส่งเสียงหัวเราะและค่อยๆหย่อนตัวต่ำลง ทำให้ทั้งคู่เนี่ยก็เลยช่วยกันทำให้เถาวัลย์หัวเราะจนสามารถเอื้อมถึงและออกจากบ่อทรายมาได้จนเกิดความประทับใจในกันและกัน แต่ทันทีที่ขึ้นมาจ่าสาวเนี่ยก็พาเขาออกเดินทางหาไซบักกันต่อในทันที โดยในขณะนั้นเองทางด้านของลาฟกับวาเนโลปี้พวกเขาเนี่ยก็ได้แอบเข้ามาในโรงงานผลิตรถโกคาร์ท โดยเด็กหญิงเนี่ยก็กดปุ่มเริ่มผลิตรถโดยมีลาฟเนี่ยคอยช่วยจัดการในขั้นตอนต่างๆ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นจอมทำลายที่มีพลังมากล้นจึงทำให้รถเนี่ยเลอะเทอะไปหมด หากแต่วาเนโลปี้เนี่ยก็ยังคงดีใจและภูมิใจกับรถคันนี้ของเธอ แต่แล้วตอนนั้นเองคิงแคนดี้เนี่ยก็ปรากฏตัวและไล่ตามล่าพวกเขา ทำให้ลาฟที่เห็นแบบนั้นก็เลยจับยายวอบแวบขึ้นรถแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยรีบออกรถไป แต่วาเนโลปี้เนี่ยก็ไม่รู้วิธีการขับรถเลย ทำให้ลาฟเนี่ยจึงต้องเป็นฝ่ายพาเธอหนี และทั้งสองเนี่ยก็ได้หนีเข้าไปในทางลัดของภูเขาไดเอโคบ ทำให้พวกเขาเนี่ยรอดพ้นจากการถูกไล่ล่า และพอรอดมาได้แล้ว ลาฟเนี่ยก็ได้บอกกับวาเนโลปี้ตามตรงว่าเขาเนี่ยไม่เห็นหนทางที่เธอจะชนะในการแข่งขันครั้งนี้เลยเพราะเธอเนี่ยขับรถไม่เป็น และเขาเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะได้เหรียญที่สำคัญต่อการเปลี่ยนชีวิตเขาคืนมา และในที่แห่งนี้ ลาฟเนี่ยก็ได้พบกับบ่อน้ำพุร้อนที่พร้อมจะระเบิดขึ้นมาเมื่อมีบางอย่างตกลงไป ทำให้วาเนโลปี้บอกกับลาฟว่าที่แห่งนี้น่าจะเป็นด่านโบนัสที่ยังสร้างไม่เสร็จ โดยเธอเนี่ยก็แอบอาศัยที่แห่งนี้เป็นที่นอนเพราะทุกคนเนี่ยล้วนคิดว่าเธอคือสิ่งที่ผิดพลาดในเกม และที่สำคัญเธอเนี่ยไม่สามารถออกจากเกมไปไหนได้ โดยพอลาฟได้ฟังดังนั้นเขาเนี่ยก็นึกเห็นใจเด็กหญิง เขาเนี่ยก็เลยจัดการสร้างสนามแข่งให้ยายวอบแวบได้ฝึกขับรถ จนในที่สุดวาเนโลปี้เนี่ยก็สามารถขับรถเป็นจนได้ และในขณะที่วาเนโลปี้เนี่ยกำลังตื่นเต้นดีใจอยู่นั้น อีกที่ทางด้านคิงแคนดี้เนี่ยก็ได้กลุ้มใจมากที่เขาเนี่ยยังหาลาฟกับวาเนโลปี้ไม่พบเลย ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเข้าไปยังแหล่งเก็บข้อมูลของเกมและก็ย้ายข้อมูลเหรียญทองที่วาเนโลปี้ใส่เข้ามาให้มาอยู่ในข้อมูลของตัวเขาเองเพื่อให้เขาเนี่ยได้เหรียญทองมาครอบครอง และในที่แห่งนี้ก็มีข้อมูลของวาเนโลปี้ที่อยู่นอกระบบเต็มไปหมด และในเวลาเดียวกันนั้น อีกที่ทางด้านของหนุ่มสาวที่กำลังตามหาไซบัก โดยตอนนี้นะครับ ฟิลิปเนี่ยก็ได้เอ่ยปากชมจ่าโดยที่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาชมเนี่ยมันแทงใจดำของเธอ จนทำให้ตัวของเขาได้ถูกทิ้งไว้กลางทาง และฟิลิปเนี่ยก็ได้มายังปราสาทของคิงแคนดี้ก่อนที่เขาเนี่ยจะเจอกับลูกอมสีเขียวรับใช้ จึงได้บอกกับลูกอมนั้นไป ว่าเขาเนี่ยมาตามหาลาฟ โดยพอเจ้าลูกอมได้ยิน ก็จัดการกดปุ่มส่งฟิลิปลงไปอยู่ในคุกใต้ดินของปราสาททันที โดยที่ตอนนี้ทั้งฟากของลาฟกับวาเนโลปีพวกเขาเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวไปร่วมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังรอวาเนโลปีกลับเข้าไปเอาของ ลาฟเนี่ยก็ได้พบกับคิงแคนดี้ที่เข้ามาเจรจาว่าจะคืนเหรียญทองให้ แต่เขาเนี่ยไม่สามารถให้วาเนโลปีลงแข่งได้เพราะถ้าหากว่าเด็กหญิงชนะการแข่งขัน เธอเนี่ยก็จะกลายเป็นนักแข่งประจำวัน ที่ผู้เล่นจะมีสิทธิ์เลือกเธอสำหรับการเล่น และหากผู้เล่นเห็นเธอวับแวบไปมาบนจอตู้เกม นั่นเนี่ยอาจจะทำให้ผู้เล่นเข้าใจว่าเกมพังก็เป็นได้ และเกมของเขาเนี่ยก็อาจจะถูกปิดตัวลง และแน่นอนว่าวาเนโลปี้เนี่ยก็จะเป็นคนเดียวที่ไม่สามารถออกไปจากเกมนี้ได้ หากเกมเนี่ยโดนดึงปลั๊กออก โดยเมื่อวาเนโลปี้ออกมาพร้อมกับของขวัญให้ลาฟ ลาฟเนี่ยก็ได้บอกกับเธอว่า เขาเนี่ยจะไม่ยอมให้เธอลงแข่งขันอีก ก่อนที่เขาจะจัดการทำลายรถของเธอ และก็เอาเหรียญทองกลับมายังเกมฟิลิปนักซ่อม แต่ในตอนนี้เมืองแห่งนี้เนี่ยกลับไม่มีใครอยู่เลย ก่อนที่เขาจะได้รู้จักผู้ดูแลตึก ว่าเกมของพวกเขานั้นจะถูกถอดปลั๊กในวันพรุ่งนี้ และลาฟเนี่ยก็ได้รับกุญแจตึกมา แต่เขาเนี่ยกลับไม่รู้สึกยินดีเลยสักนิด โดยเขาเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการให้เรื่องราวมันออกมาเป็นแบบนี้ทำให้เขาเนี่ยก็เลยขว้างเหรียญทองทิ้ง จนมันเนี่ยไปกระแทกเข้ากับกระจกหน้าตู้เกมทำให้ป้ายที่แปะอยู่หลุดออก และตอนนั้นสายตาของลาฟเนี่ยก็มองไปเห็นรูปของวาเนโลปี้ที่มันติดอยู่ข้างๆตู้เกมชูการ์รัชทำให้เขาเนี่ยก็เลยรู้สึกสับสนมาก เพราะถ้าหากวาเนโลปี้เป็นข้อผิดพลาดของเกมจริงๆ ก็ไม่น่ามีรูปของเธอติดอยู่ข้างๆตู้ได้ แล้วพอได้เห็นแบบนั้นทำให้ลาฟเนี่ยก็เลยกลับไปยังเกมชูการ์รัชอีกรอบ และก็ได้ถามเรื่องราวของวาเนโลปี้กับลูกอมเขียวทำให้เขาได้รู้ว่า เมื่อก่อนนั้นวาเนโลปี้เนี่ยเป็นหนึ่งในนักแข่งที่เก่งมาก และคิงแคนดี้เนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจ จึงเข้าไปจัดการกับข้อมูลของเธอ และก็พยายามลบรหัสของเธอออกไป และนอกจากนี้คิงแคนดี้เนี่ยก็ยังจัดการปิดล็อกความทรงจำของทุกคนที่มีต่อวาเนโลปี้เพราะเขาเนี่ยไม่ต้องการให้วาเนโลปี้ลงแข่ง และเมื่อไหร่ก็ตามที่วาเนโลปี้เข้าเส้นชัย เกมเนี่ยก็จะถูกรีเซ็ตใหม่ทั้งหมด ซึ่งนั่นจะทำให้เธอเนี่ยกลับมาเป็นตัวละครที่สมบูรณ์อีกครั้ง แต่ทว่าในตอนนี้วาเนโลปี้เนี่ยก็ถูกขังอยู่ที่คุกใต้ดิน ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นที่เดียวกับที่ฟิลิปโดนขังอยู่ โดยพอลาฟรู้ดังนั้น เขาเนี่ยก็เก็บซากรถของเด็กหญิง และก็รีบออกเดินทางไปหาเธอ และก่อนที่ลาฟจะเข้าไปหาวาเนโลปี้เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปพบกับฟิลิป และก็ขอให้ฟิลิปเนี่ยช่วยซ่อมรถให้เขาหน่อย แต่ฟิลิปเนี่ยก็ยังโกรธลาฟอยู่มากทำให้ลาฟเนี่ยจึงขอโทษ แล้วก็ปรับความเข้าใจกับฟิลิป พร้อมให้สัญญาว่าเขาเนี่ยจะกลับไปยังเกมฟิลิปนักซ่อม ทำให้หลังจากนั้นฟิลิปเนี่ยจึงจัดการซ่อมรถให้แล้ว ก่อนที่ลาฟจะเอารถเข้ามาขอโทษพร้อมกับสารภาพความผิดกับวาเนโลปี้ โดยตัวของวาเนโลปี้เธอเนี่ยก็ได้ให้อภัยเขา ก่อนที่ตัวของเธอจะมาถึงสนามแข่งหลังจากการปล่อยตัวนักแข่งไปครู่หนึ่ง แต่เธอเนี่ยก็สามารถไล่ตามนักแข่งคนอื่นๆจนมาก่อกลุ่มผู้นำได้ แม้ทุกคนเนี่ยพยายามจะกำจัดเธอด้วยวิธีการต่างๆ จนตอนนี้มีเพียงคิงแคนดี้คนเดียวที่นำเธออยู่ โดยลาฟกับฟิลิปเนี่ยก็ลุ้นกับผลการแข่งขันครั้งนี้อยู่ข้างสนาม แต่เพียงไม่นานจ่าสาวเนี่ยก็เข้ามาทำร้ายลาฟ โดยเธอเนี่ยก็โกรธมากที่ตอนนี้ไซบักที่มาพร้อมลาฟมันเนี่ยได้วางไข่และพร้อมจะกัดกินชูการ์รัชแล้ว และไม่ทันขาดคำฝูงไซบักเนี่ยก็ได้โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ทำให้ผู้คนเนี่ยก็ต่างวิ่งหนีกันอลหม่าน ทางด้านของจ่าสาวเธอเนี่ยก็พยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยการบอกให้ทุกคนเนี่ยหนีไปยังสถานีเกม ส่วนลาฟนั้นเขาเนี่ยก็ยังคงลุ้นกับผลการแข่งขันของวาเนโลปี้ที่ตอนนี้เธอเนี่ยสามารถนำคิงแคนดี้ขึ้นมาได้แล้ว แต่คิงแคนดี้เนี่ยก็ยังคงไม่ละความพยายามที่จะกำจัดเธอ จนร่างจริงของเขาเปิดเผยออกมา และรูปร่างหน้าตาของคิงแคนดี้นั้นมันเนี่ยก็คล้ายกับเทอร์โบอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ทำให้เขาก็เลยบอกความจริงแก่เด็กหญิงว่าเขาเนี่ยสร้างระบบเกมนี้ขึ้นมาใหม่ โดยจะมีเพียงเขาเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียว พอได้ฟังแบบนั้นวาเนโลปี้เนี่ยก็เลยใช้พลังการวอบแวบของตัวเองหนีรอดมาจากเงื้อมือของคิงแคนดี้ได้สำเร็จ และเธอเนี่ยก็ซิ่งรถเข้าไปที่เส้นชัยในขณะที่คิงแคนดี้เนี่ยก็ได้ถูกไซบักกลืนลงท้อง แต่ในระหว่างนั้นบรรดาไซบักมากมายเนี่ยก็ได้โผล่ออกมาจนทำให้เด็กหญิงเนี่ยหลุดออกจากเส้นทาง อีกทั้งยังมีไซบักบางส่วนได้เข้าไปทำลายเส้นชัยของเกม และเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเริ่มจะแย่ลงทำให้ทุกคนเนี่ยจึงพากันอพยพออกจากเกม และวาเนโลปี้เนี่ยก็เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่สามารถออกจากเกมไปได้ ทำให้เด็กหญิงจึงบอกให้ลาฟหนีไป แต่ลาฟเนี่ยก็ไม่อยากยอมแพ้เขาเนี่ยคิดอะไรบางอย่างได้ จึงได้พุ่งขึ้นไปยังภูเขาไดเอโคบและก็ทำลายมันลงซะ หากแต่ทว่าในระหว่างนั้นคิงแคนดี้หรือเทอร์โบที่ได้กลายร่างเป็นไซบักแล้ว มันเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและพุ่งเข้ามาทำร้ายลาฟ โดยมันเนี่ยก็จับลาฟปีนขึ้นไปบนท้องฟ้า ทำให้ตัวของลาฟจึงตัดสินใจเอาตัวเองพุ่งลงมาสู่ภูเขาเพื่อให้ระเบิดน้ำพุร้อนทำงาน โดยเขาเนี่ยก็เตรียมใจเอาไว้ว่าเขาจะไม่รอด แต่แล้ววาเนโลปีเนี่ยก็ซิ่งโกคาร์ทมาช่วยลาฟไว้ได้ทัน และเพียงไม่นานน้ำพุร้อนในภูเขาเนี่ยก็เกิดระเบิดเป็นลำแสงและก็เรียกเจ้าพวกไซบักรวมถึงเทอร์โบเข้าไปด้านใน ก่อนที่พวกมันต่างโดนน้ำพุหลอมจนสิ้นซาก และหลังเหตุการณ์สงบลง ฟิลิปเนี่ยก็จัดการซ่อมเส้นชัยให้วาเนโลปี้ และลาฟเนี่ยก็พาเด็กหญิงเข้าเส้นชัย ทำให้เกมทั้งหมดเนี่ยจึงถูกรีเซ็ต ทำให้ร่างที่แท้จริงของวาเนโลปี้ปรากฏขึ้นมา โดยทุกคนในชูการ์รัชต่างก็ได้ความทรงจำแท้จริงกลับคืนมา โดยแท้จริงแล้ววาเนโลปี้เนี่ยเป็นเจ้าหญิง แต่ตัวเธอเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นเจ้าหญิง เธอเนี่ยต้องการเป็นเพียงนักแข่งรถคนหนึ่งเท่านั้น ทำให้หลังจากนั้นลาฟกับวาเนโลปี้เนี่ยก็กล่าวลาจากกัน และลาฟเนี่ยก็กลับมาทำหน้าที่ของตน และเกมฟิลิปนักซ่อมเนี่ยก็ได้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง โดยเมื่อเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยได้คลี่คลายลงไป ชาวเมืองเนี่ยก็ปฏิบัติกับลาฟไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนตัวของฟิลิปเขาเนี่ยก็ได้เข้าพิธีแต่งงานกับจ่าแห่งฮีโร่ดิวตี้ ทำให้ลาฟเนี่ยก็เลยบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา คือช่วงเวลาที่เขากำลังจะโดนโยนลงจากตึก เพราะมันเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาจะได้เห็นว่าเนโลปี้แห่งชูการ์รัชแข่งขัน และเธอเนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่ง ก่อนที่หนังเรือแอนิเมชันเรื่องนี้จะตัดจบลง แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรือแอนิเมชันที่มีชื่อเรื่องว่า Wreck It Ralph โดยหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้ ผมเนี่ยก็รู้สึกชอบการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยครับ มันเนี่ยมีความสดใส ความสนุก และภาพเนี่ยก็สวยมากเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาหนังดูในวันหยุดนี้ และยังไม่รู้ว่าจะดูเรื่องอะไรแอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่ผมเนี่ยอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยแหละครับ และในส่วนของเรื่องคะแนนแอนิเมชันเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ 7.7 เต็ม 10 คะแนนเลยครับ และสำหรับเรื่องหน้า พวกเราชาว Toon Minds เนี่ยจะเอาการ์ตูนเรื่องอะไรมาสปอยกันอีก ก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งเรา สำหรับวันนี้ พวกเราชาว Toon Minds ก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ